อีกเรื่องหนึ่งที่ร้องเรียนกันมาพักใหญ่แล้วก็คือผู้ใช้รถยนต์ ฟอร์ด รุ่น Fiesta และ Focus นะคะ แต่ว่าเมื่อข้อร้องเรียนไม่คืบหน้า วันนี้มีผู้ใช้รถที่เป็นหนึ่งในผู้ร้องเรียนตัดสินใจทุบรถ เพื่อต้องการที่จะให้มีการเดินหน้าในเรื่องของมาตรการแก้ไข แต่ถ้าย้อนกลับไปนี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ที่ผู้ที่ร้องเรียนเรื่องปัญหาคุณภาพรถต้องตัดสินใจทุบรถ เพื่อให้หลายๆหน่วยงานเข้ามาดูแล ซึ่งที่ผ่านมาแนวทางที่จะแก้ปัญหาก็คือหน่วยงานที่จะต้องเข้ามาช่วยเหลือเป็นพิเศษด้วย ติดตามจากรายงานค่ะ
นายอรรถพลคือผู้ใช้รถ ฟอร์ด Fiesta ปี สองพันสิบสาม คันนี้ เขาตัดสินใจทุบบริเวณฝากระโปรงรถหลายครั้งต่อหน้าสื่อมวลชน และผู้ใช้รถฟอร์ดอีกหลายคน ซึ่งอยู่ภายใต้กลุ่มเหยื่อรถยนต์ที่ยืนดูเหตุการณ์หน้าอาคารสาทรสแควร์ ที่ตั้งของบริษัท ฟอร์ด เซลล์แอนด์เซอร์วิส ประเทศไทย เขาระบุว่าตั้งแต่ซื้อรถมาสัปดาห์แรกจนถึงวันนี้ผ่านมา สาม ปี พบปัญหาการใช้งานหลายอย่าง เช่นเกียร์กระตุก รถสั่น แม้จะเคยเปลี่ยนชุดเกียร์ หก Speed Power Shift ซึ่งเป็นระบบเกียร์ที่ใช้งานในรถยนต์รุ่นนี้มาแล้ว แต่ก็ยังพบปัญหา
ผมเป็นลูกค้า คนคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เดือดร้อนไม่เห็นใจสนใจผมเลย ทั้งภาครัฐก็ยังนิ่งเฉยถึงทุกวันเนี้ย ผมเอาเงินไปทิ้งตรงนี้เหรอครับ ผมไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย ผมขอถามหน่อยครับ ว่า ตอนเนี้ยความคืบหน้าจะเป็นยังไงฟอร์ดจะลงมาหาผมไหม จะรับรู้ถึงความเดือดร้อนที่ผมพวกผมได้ได้มีอยู่ไหม
นายอรรถพลเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มเหยื่อรถยนต์ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ใช้รถยนต์ฟอร์ดรุ่น Fiesta และ Focus ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม แกนนำกลุ่มระบุมีสมาชิกประมาณ หนึ่งพัน คน ซึ่งเป็นผู้ใช้รถรุ่นนี้ที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับระบบเกียร์ Power Shift และปัญหาอื่นๆ หลายคนเคยตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยง เช่นเครื่องดับกระทันหันขณะขับขี่อยู่บนถนน เกียร์หยุดทำงานรถสั่น กระตุก และบางคนรถเกิดเหตุไฟไหม้ห้องเครื่องและตัวรถทั้งคัน แม้ไม่ได้ติดแก๊ส ความพยายามเรียกร้องเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ใช้รถบางคนขอให้บริษัทรับผิดชอบ ซึ่งวิธีที่บริษัทดำเนินการเป็นไปในลักษณะขยายเวลารับประกันชิ้นส่วน เช่นบางส่วนของเกียร์ ต่อมากลุ่มลูกค้าเคลื่อนไหวเรียกร้องไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ และได้รับการตอบรับจากบริษัทที่จะเชิญกลุ่มลูกค้าเข้าเจรจาเป็นรายๆไป ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา กลุ่มเหยื่อรถยนต์เคลื่อนไหวอีกครั้ง เรียกร้องให้สคบเป็นคนกลาง จัดการเจรจาระหว่างลูกค้ากับบริษัทฟอร์ดแบบกลุ่ม ซึ่งตัวแทนผู้ร้องเรียนระบุว่าการเรียกเจรจาไม่ได้ดำเนินไปตามข้อตกลง ขณะเดียวกันบริษัทยื่นเงื่อนไขให้ผู้ร้องเรียนเข้าเปลี่ยนชุดคลัตช์รุ่นใหม่ ซึ่งหลายคนยินยอมเปลี่ยน แต่บางคนที่เปลี่ยนแล้ว บอกกับทีมข่าว Thai PBS ว่ายังพบปัญหาการใช้งานเช่นเดิม หลังจากผู้ร้องเรียนที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มเหยื่อรถยนต์สลายการชุมนุมไปในวันนี้ บริษัทฟอร์ดประเทศไทยส่งเอกสารชี้แจงถึงสื่อมวลชน มีใจความสำคัญว่าบริษัทไม่ทราบสาเหตุที่ลูกค้าไม่ยอมนำรถเข้ามาติดตั้งคลัตช์ใหม่ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งที่วัสดุนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นแนวทางแก้ไขที่ได้ผล แต่ยังคงเรียกร้องให้บริษัทซื้อรถคืนในราคาร้อยละแปดสิบของราคารถใหม่ ซึ่งบางคันใช้งานมาแล้ว สี่ถึงห้า ปี ขณะที่มาตรการดูแลของบริษัทคือการขยายระยะรับประกัน บริษัทเห็นว่าการกระทำของกลุ่มลูกค้าและข้อเรียกร้องไม่สมเหตุสมผล นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้บริโภคซึ่งประสบปัญหาการใช้งานรถยนต์ เลือกวิธีการทุบรถเพื่อประท้วง หลังจากไม่ได้รับการตอบรับจากบริษัทผู้จำหน่ายตามข้อเรียกร้อง ย้อนกลับไป สิบสอง ปีก่อน ผู้ใช้งานรถยี่ห้อหนึ่งตัดสินใจทุบรถบริเวณฝากระโปรงและกระจกหน้าแตกทั้งบานตอนหน้าสื่อมวลชน หลังจากเข้าเจรจากับผู้ประกอบการแต่ไม่สามารถตกลงกันได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นยังมีกรณีร้องเรียนเกี่ยวกับคุณภาพของรถเกิดขึ้นอีกหลายยี่ห้อ กลไกการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะสคบ มีบทบาทการเจรจาหลายระดับ เคยใช้อำนาจของคณะกรรมการสั่งให้จัดทดสอบรถในสนาม เพื่อหาความชัดเจนเกี่ยวกับปัญหาการใช้งานที่ถูกร้องเรียน เพราะบางกรณีพบว่าศูนย์บริการอ้างว่าเมื่อนำรถเข้าตรวจสอบไม่พบปัญหา ขณะที่อีกหนึ่งทางเลือกในการหาข้อยุติ คือการนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม